หนังสือที่ดีจะสามารถช่วยขยายมุมมองของเรา แล้วก็อัปเดตความรู้ใหม่ๆให้กับเราได้ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าถึงแม้ว่าหนังสือนั้นมันจะดีหรือว่ามีความรู้มากขนาดไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้นำไปใช้บ่อยๆ หรือว่าไม่ได้นำไปพูดต่อ สุดท้ายแล้วมันจะมีวันหนึ่งที่เราจะลืมอย่างแน่นอนครับ ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะ แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถจำเนื้อหาในหนังสือได้ หรือว่าไม่เอาเนื้อหานั้นไปใช้ต่อเนี่ย สุดท้ายแล้วการอ่านหนังสือของเราก็ไม่ได้สร้างผลกระทบกับชีวิตของเรามากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะสามารถดึงประโยชน์สูงสุดจากหนังสือที่เราอ่านได้ เราจำเป็นจะต้องจำและเข้าใจเนื้อหาจากหนังสือที่เราอ่านจริงๆ และใน podcast episode นี้ผมจะมาแชร์วิธีการที่เราทุกคนจะสามารถทำแบบนั้นได้ครับ
You are listening to The Library Podcast on The Article.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน podcast episode นี้ผมได้นำบทความหนึ่งมาจากทางคุณเจมส์เคลียร์กับหัวข้อที่ว่า Seven Ways to Retain More of Everyday Book You Read 7 วิธีในการกักเก็บความรู้ให้มากขึ้นจากหนังสือที่คุณอ่าน มาแชร์ได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมอยากจะพูดถึงคุณเจมส์เคลียร์นิดนึงเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ คุณเจมส์เคลียร์คือคนที่เขียนหนังสือ Atomic Habits ที่เป็นที่โด่งดังกัน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีโอกาสอ่าน หรือว่าอาจจะเคยได้ยินสรุปมาแล้วแน่นอน ซึ่งสิ่งที่คุณเจมส์เคลียร์ได้แชร์เอาไว้ในบทความนี้ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย เพราะว่าเราหลายคนมักจะให้ความสนใจเกี่ยวกับการอ่านหนังสือที่มากขึ้น แต่บางทีพอเราอ่านหนังสือจบแล้ว เราก็มีโอกาสน้อยมากเลยนะครับ ที่จะได้ย้อนกลับไปดูมัน และพอเวลาผ่านไปก็มีโอกาสสูงเช่นกันที่เราจะลืมเนื้อหาในส่วนนั้น แล้ว 7 วิธีนี้ล่ะครับ มันจะช่วยให้เราสามารถจำเนื้อหาที่เราอ่านไปได้แล้วเนี่ย ไว้ได้ครับ วิธีที่ 1 quit more books จำกัดหนังสือที่อยากอ่าน ทางคุณเจมส์เคลียร์เขาแชร์ว่าเรื่องของการอ่านหนังสือมันไม่ใช่เรื่องที่วัดกันว่าใครอ่านหนังสือมากที่สุดนะครับ แต่มันวัดกันที่ว่าใครสามารถดึงประโยชน์จากหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยออกมาได้มากที่สุดต่างหาก มันอยู่ที่ว่าคุณสามารถนำความรู้จากหนังสือนั้นนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณได้มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าจำนวนหนังสือที่มากขึ้น ไม่ได้แปลว่ามันจะบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ วิธีที่ 2 choose books you can use instantly เลือกหนังสือที่เราสามารถใช้ความรู้จากมันได้ทันที ทางคุณเจมส์เคลียร์เขาแชร์ว่าการที่เราเลือกอ่านหนังสือที่เราจะสามารถนำความรู้จากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ในทันที มันก็จะเพิ่มโอกาสที่เราจะจดจำเนื้อหาของหนังสือเล่มนั้นได้มากขึ้น และหลังจากที่เรานำความรู้จากหนังสือไปใช้ต่อในชีวิตการทำงาน หรือว่าชีวิตส่วนตัวของเรา มันก็มีโอกาสสูงมากเลยที่เราจะสามารถจดจำเนื้อหาเหล่านั้นได้มากขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สำหรับเราละ แต่มันคือประสบการณ์ของเราด้วย และอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ แน่นอนว่าเรามีโอกาสที่จะจดจำมันได้มากขึ้น วิธีที่ 3 create searchable notes สร้างโน้ตที่เราสามารถค้นหาได้ง่ายสำหรับข้อนี้นะครับ มันคือเรื่องของการสร้างโน้ตนี่แหละครับ การจดโน้ตทั่วไป แต่หลักการของมันคือเพิ่มมาอีก step นึงครับ จากปกติเราอาจจะเขียนโน้ตลงในหนังสือแบบเป็นสมุดโน้ตแยกออกมาถูกต้องไหมครับ แต่รอบนี้ทางคุณเจมส์เคลียร์เขาอยากให้เราสร้างโน้ตเป็นรูปแบบของออนไลน์ครับ อาจจะเป็นแอปอย่างเช่น Notion Evernote หรือว่า Apple Notes ก็ได้ง่ายๆ หลักการก็คือทำให้มันง่ายที่สุดครับ ในการที่เราจะสามารถย้อนกลับไปอ่านเนื้อหาที่เราเคยจดได้และด้วยการทำแบบนี้สมมติว่าวันหนึ่งเราไปเจอปัญหาใดปัญหาหนึ่งที่เราเคยจำได้ว่าเราเคยอ่านวิธีการแก้ปัญหานี้มาจากหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งละ เราก็สามารถกลับไปดูโน้ตเก่าๆของเราได้ และสามารถนึกย้อนความรู้ต่างๆเหล่านั้นได้ครับ วิธีที่ 4 combine knowledge trees เชื่อมความรู้เข้าด้วยกัน หลักการของมันคือเวลาที่เราอ่านหนังสือมากกว่า1เล่มใช่ไหมครับ แล้วมันมีเนื้อหาที่เราเห็นแล้วว่ามันสามารถเชื่อมโยงกันได้เนี่ย ก็พยายามเอาเนื้อหาต่างๆมาลองลิงก์กันดูครับการทำแบบนี้มันจะช่วยเพิ่มความเข้าใจของเราในเนื้อหาได้มากขึ้น วิธีที่ 5 write a short summary เขียนสรุปแบบสั้นๆ ทางคุณเจมส์เคลียร์แนะนำให้เรานะครับ เวลาทุกครั้งที่อ่านหนังสือจบ ก็อยากให้สรุปออกมาแบบสั้นๆ ง่ายๆครับ เพียงแค่ 3 ประโยคก็พอ แต่ว่าข้อดีของการเขียนสรุปเลยก็คือ มันพยายามจะทำให้เราเนี่ยเรียบเรียงความคิดของเราครับว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้และนั่นแหละครับมันจะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำภาษาเขียนของเรานั่นเอง หรือถ้าเกิดคุณคิดว่าการเขียนเป็นประโยคอาจจะน้อยเกินไป ก็อาจจะลองเขียนมาเป็นสรุปยาวๆเลยก็ได้ครับ แล้วลองนำไปให้เพื่อนคุณอ่านดูว่าเพื่อนของคุณสามารถเข้าใจเนื้อหาที่หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดออกมาได้ไหม ถ้าเพื่อนของคุณเข้าใจแบบ 100% เลย นั่นเท่ากับว่าตัวคุณเองก็เข้าใจเนื้อหาแบบ 100% เหมือนกันครับ เพราะการที่คุณจะสามารถถ่ายทอดเนื้อหาออกไปได้ นั่นเท่ากับว่าคุณต้องมีความเข้าใจมันระดับหนึ่งเลยอย่างส่วนตัวของผมเองผมก็มีการเขียนสรุปหนังสือที่ผมอ่านนะครับเกือบทุกเล่มเลย ซึ่งผมจะเขียนลงไปในโน้ตที่เรียกว่า Notion มันก็เป็น digital note ที่ผมจะสามารถย้อนกลับไปอ่านมันได้ทุกเมื่อ แล้วผมก็อาจจะมีแชร์ให้เพื่อนบ้างสำหรับคนที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบอ่านหนังสือ วิธีที่ 6 surround the topic อ่านหนังสือมากกว่า1เล่มที่ครอบคลุมเนื้อหาเดียวกันสำหรับหลักการนี้ก็คือว่าสมมุติว่าคุณสนใจในเรื่องของการเป็นผู้นำทางคุณเจมส์เคลียร์เขาแนะนำให้อ่านหนังสือมากกว่า1เล่มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้นำเพราะว่าบางทีการที่เราอ่านหนังสือโดยอ้างอิงจากแหล่งเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนรับแต่ข้อมูลเข้ามาแต่มันไม่ได้นำไปคิดต่อถูกต้องไหมครับแต่การที่คุณอ่านจากแหล่งที่2อ่านจากแหล่งที่3หรือว่าแหล่งที่4มันก็จะเกิดความเห็นต่างนิดนึงจากแต่ละผู้เขียนแล้วมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะนำข้อมูลต่างๆมาเปรียบเทียบแล้วมันก็จะเกิดการคิดวิเคราะห์มากขึ้นมันจะทำให้คุณคิดมากขึ้นว่าเฮ้ยหลักการไหนคือหลักการที่คุณอยากจะนำไปใช้ต่ออะไรคือสิ่งที่เหมือนกันอะไรคือสิ่งที่ต่างกัน และด้วยการคิดวิเคราะห์เหล่านี้แหละครับ มันจะเพิ่มโอกาสที่คุณจะจดจำเนื้อหาเหล่านี้ได้มากขึ้น และมีโอกาสที่คุณจะนำข้อมูลนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้มากขึ้นเช่นกัน วิธีสุดท้าย วิธีที่ 7 ครับ read it twice อ่านซ้ำ2รอบ ทางคุณเจมส์เคลียร์เขาแชร์ว่าการที่เรากลับไปอ่านหนังสือซ้ำรอบ2นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสกลับไปเจอจุดบางจุดที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นในรอบแรก และนอกจากที่เราจะสามารถกลับไปพบเจอว่าเราตกหล่นอะไรบ้างแล้วในการอ่านครั้งแรก เราก็ยังมีโอกาสได้ทบทวนสิ่งที่เราอ่านไปด้วยนะครับ ว่าที่ผ่านมามันมีส่วนไหนบ้างที่เราอาจจะเคยลืมไปแล้ว และนั่นแหละครับ การกลับไปอ่านซ้ำๆ มันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะสามารถจำเนื้อหาส่วนนั้นได้มากขึ้นครับ และนั่นนะครับ คือบทเรียนจากบทความ 7 วิธีในการกักเก็บความรู้ให้มากขึ้นจากหนังสือที่คุณอ่าน ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้ โดยส่วนตัวนะครับ มีวิธีการหนึ่งที่ผมเชียร์มากเลยที่อยากจะลองให้ทุกคนได้ทำตามดู ก็คือวิธีที่ 3 searchable notes ครับ การสร้างโน้ตที่เราสามารถหาได้ เพราะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็มีการใช้วิธีการนี้เหมือนกันในการจดโน้ตลงในหน้า Notion ของผม เพราะผมก็เชื่อจริงๆนะครับว่าการที่เราอ่านหนังสือเนี่ยหนังสือเล่มนึงมันมีความรู้เยอะมาก แล้วมันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะสามารถจดจำเนื้อหาทั้งหมดได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจดโน้ตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับ และการที่เราจดโน้ตแล้วทำให้เราสามารถหาได้ง่ายในช่วงเวลาที่เราต้องการ มันก็จะช่วยให้เรื่องของการกลับไปจำหรือว่าการนำข้อมูลตรงนั้นมาใช้ มันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นครับ ซึ่ง concept เนี้ยผมก็ได้ยินมาจากต่างประเทศ เรียกว่า second brain มันคือการที่เราเก็บข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการจะใช้ไปไว้ใน digital note ของเราครับ เพราะปัญหาหนึ่งก็คือสมองของเราเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้จำ แต่ว่าออกแบบมาเพื่อให้เราได้คิด ได้คิดวิเคราะห์ ได้คิดสร้างสรรค์มากกว่าฮะ หวังว่า podcast episode นี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่านหนังสือของคุณให้มากขึ้นนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันไป ผมมีเนื้อหาสุดพิเศษมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ในเร็วๆนี้ทาง The Library Podcast เราจะมีเนื้อหาสุดพิเศษครับ เป็น Premium Content ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่เจาะลึกมากขึ้นกว่าใน podcast จะมี Case Study มากมายจากคนและบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เรียนรู้กันครับสำหรับใครที่ฟัง podcast ของ The Library เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วอยากจะเรียนรู้เนื้อหาที่มันเข้มข้นมากขึ้น Premium Content จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับ โดยจะมีเนื้อหาใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันทุกอาทิตย์ครับ ซึ่งทุกคนจะสามารถเข้าถึงเนื้อหาในส่วนนี้ได้เนี่ยผ่านเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ซึ่งจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ และสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ผ่านการอ่าน ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบสำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ